วันนี้เดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับ ผมซื้อไมค์ลอยมานะครับผมเพื่อใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูว่าเสียงสัญญาณใช้ไงนะครับผมนะครับตัวนี้ผมเป็นแบบไมค์คู่เนาะเป็นไมค์ลอย2ตัวนะครับแล้วตัวรับสัญญาณ อันนี้ก็แถมมาให้นะครับผมทีเนี้ย มันจะมีปัญหาว่าตัว Android ของผมเนี่ย Samsung เนี่ย มันต้องไปตั้งให้มีเสียงก่อน หมายถึงว่า ต้องไปตั้งในOpen Camera เนาะ ต้องไปโหลดแอปนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวดูการโหลดแอปตามนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา test กันว่าใช้งานยังไง ไมโครโฟนไมค์ลอยที่เราซื้อมาใช่ไหม แล้วมันไม่มีเสียงดังอ่ะเราก็ต้อง มาโหลดโปรแกรมตัวนี้นะนี่ Open Camera นะ โดยเราเข้าไปที่ Play Store นะปึ้ง ใช่ไหมครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Open Camera เนาะ พิมพ์ให้ดูนะฮะ OPEN เนาะ Open Camera จะขึ้นมาแล้วตัวบนเนี่ยนะฮะสุดนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้บังเอิญผมโหลดไปแล้วนะครับ เพื่อนก็แค่กดติดตั้งไป พอกดติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราก็ เปิดจากตรงนั้นก็ได้นะฮะแบบเมื่อกี้นะฮะหรือจะเปิดจากในเครื่องก็ได้ดีของผมเราเปิดจากในเครื่องแล้วกันนะครับปุ๊บเปิดขึ้นมา เราเห็นหัวมุมนะครับ เป็นรูปฟันเฟืองนะ เราคลิกไปที่ฟันเฟืองนะ ด้านขวามือนะ โอเค เมื่อกี้ตัวอัดมันตัดไปอ่ะอย่างนี้ก็ มาเลือกที่วิดีโอ setting นะครับ แล้วก็เลื่อนมา เพื่อนจะเห็นคำนี้นะครับเนี่ย audio sound เนี่ยนะครับผมนะครับ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยต้องการอัด record เนี่ยไปที่ไหนนะครับ เราก็ต้องเป็นแบบเอาแบบเป็น external ก็เป็นแบบ เป็นจากไมค์จากด้านนอกนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผมเนี่ยนะที่เขียนว่า microphone to use for recording audio นะครับ note that ดื้อๆอะไรก็ว่าไปนะ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะอ่ะผมไปตั้งมาแล้วเป็น external เนี่ยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม external mic เพื่อนเลือกให้เป็น external mic ตัวนี้นะ คลิกไปครับผมแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปใช้งานได้เลยนะครับผม นะครับ โอเคหลังจากที่เราติดตั้งตัว Open Camera เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ไปตั้ง ให้มันสามารถใช้ไมโครโฟนจากด้านนอกได้นะครับผม นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผม เสียบตรงที่ ช่อง ของโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่เป็น Type C นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ผมแล้วก็เปิดตัวนี้ เนี่ยกดปุ่มเนี่ยค้างหนึ่งครั้งนะครับเปิด เป็นสีเขียวติด สีฟ้าติดค้างๆเงี้ยนะครับ ก็ใช้งานได้เลยเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะ อันนี้ผมเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะลองเดินไปนะครับ เรา test เป็นการ test test 1 test 2 test 3 test 1 test 2 test 3 test 4 test 5ทดสอบนะครับ ทดสอบนะครับเห็นผมไหมฮะนี่ผมทดสอบอยู่นะครับ อันนี้ผมจะเดินไปไกลๆขึ้นนะครับเดี๋ยวจะร้องเพลงไปด้วยนะฮะ สักเพลงนะฮะหนึ่งบทเพลงนะครับ พี่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำ หนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงซบผักตบชวา เสียงคุยผิวมาจากวังน้ำยม เอาเดี๋ยวจะยาวแล้วนะ จะยาวแล้ว ผมจะเดินไปนู่นเลยนะ นี่มันจะหายลิฟต์เลย ผมจะเดินไปประมาณ 19 แล้วกันนะฮะ เพื่อ ทดสอบว่าไกลได้ขนาดไหนครับ test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ผมนับ16 9พอ นี่ผมเดินกลับไปผม นะผม test แล้วนะฮะ <coughs> อ่ะถ้ามันได้ยินผมก็ร้องเพลงต่อเลยกันเนาะ สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเคราะห์กรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซา เจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคม น้ำตาข้าหลังลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ลมท้องกว้าวเป็นไงเพื่อน ใช้ได้ไหมฮะเสียง ถ้าเสียงชัดตัดเสียงรบกวนหรือเปล่านี่ไม่รู้นะฮะ ต้องเพื่อนลองฟังดูนะครับ ผมว่าน่าจะดีนะครับ Boya เขาดังอยู่แล้วนะครับผม นะครับ ลองดูนะครับเพื่อนสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนหลังจากได้ลอง test ดูแล้วนะครับ ก็สำหรับผมเป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็ ตัวสายชาร์จเนี่ย เขาให้มาเป็น USB อย่างเดียวนะครับ 2 อันสำหรับเสียบเข้าไปตรงนี้นะฮะเนี่ยจะมีรูตรงนี้นะครับ อันนี้ผมใช้กล้องแบบธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ นะครับ เพื่อนก็ลองดูแล้วกันว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง แล้วตัวเนี้ยเขาก็จะมีตัวครอบ ตัดเสียงรบกวนให้ ตอนที่ผมไปลองพอดีมีช่างเขากำลังแบบ เจียอะไรก็ไม่รู้นะฮะมันก็มีเสียงดังบ้างอะไรบ้างนะครับ จากการทดสอบแล้วก็คือถ้าเราไม่ เขาเรียกว่าเราไม่ไปคอกแคกคอกแคกตรงนี้นะฮะเสียงจะชัดใสมากมีการตัดเสียงได้ดีนะครับผม นะครับ ถือว่าคุ้มฮะนี้ 2,500 บาทนะครับสำหรับ Boya เป็นคู่อันนี้ก็สำหรับคนที่เราไปสัมภาษณ์เขานะครับ หรือว่าเป็นคนที่เราให้คู่
ฮัลโหล
เป็นคู่ของเรานะครับผม โอเค แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
มันมี